الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah. Sidang pendengar yang rahmati Allah Ta'ala sekalian, pada hari ini lagi kita dapat bertemu insya-Allah Ta'ala dalam izinnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kita dapat berkongsi pengalaman dan ilmu demi untuk memajukan agama kita dan ummah kita insya-Allah Ta'ala. Alhamdulillah, ขอบคุณต่อ Allah Subhanahu Wa Ta'ala วันนี้นะครับที่ยังให้โอกาสกับพวกเราได้มาพบปะกันได้ถามไถ่ทุกข์สุขแลกเปลี่ยนความคิดเห็นความรู้เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไปอินชาอัลลอฮฺตะอาลา พี่น้องครับ YATEEM TV ได้ เปิดโอกาสให้ พวกเรา ได้สร้างความใกล้ชิดด้วยกันมากขึ้นมีข่าวสารเรื่องราวเกิดขึ้นกับมุสลิมทั่วทุกมุมโลก ก็จะมีช่องช่องรายการอิสลามนะครับรายการทีวีต่างๆที่ ร่วมกัน สื่อถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นวันนี้บนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ทั่วไปหรือเรื่องของมุสลิม ในส่วนต่างๆของโลกวันนี้ที่กำลังเดือดร้อนอยู่ที่อยู่ในภาวะของ รอการช่วยเหลือจากพี่น้อง ทั่วทุกมุมโลกอินชาอัลลอฮฺตะอาลา ด้วยความโปรดปรานในมาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้เรานั้นได้เข้าใกล้ชิดในสิ่งเหล่านี้มากขึ้นจากอดีตที่ผ่านมา ได้รับรู้เรื่องราวข่าวสารได้ แบ่งปันประสบการณ์ได้ แสดงออกถึงการเป็นยัสดินวาฮิดเรือนร่างเดียวกันที่ บ่งบอกว่าส่วนใดที่กำลังเดือดร้อนเนี่ยก็จะมีส่วนอื่นนะครับมาช่วยกันแบ่งเบาภาระ ในเรื่องของ ทรัพย์สินเงินทองเสื้อผ้าอาหารนะครับหรือไม่ก็ที่ มุสลิมร่วมกันแบ่งปันความดี ที่ได้เลยก็คือเรื่องของการดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พี่น้องได้อยู่รอดปลอดภัย จากภัยคุกคามต่างๆที่มาทำลายหรือมาทำร้ายหรือไม่หวังดีกับมุสลิมอัลฮัมดุลิลลาห์ วันนี้ อีกครั้งที่จะมา คุยเรื่องของการชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับการขอบคุณนั้นเป็นความจำเป็นของมุสลิมทุกคนที่ต้องขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยเรื่องสองหลักใหญ่ๆด้วยด้วยด้วยเรื่องหลักสองหลักใหญ่ใหญ่ด้วยกันนะครับ คือเรื่องแรกก็คือเรื่องของ อัลลอฮฺตะอาลาทรงให้เรานั้นมีสุขภาพที่ดี เพราะว่า ด้วยสุขภาพที่ดีนี่เลยครับจะทำให้เรารู้สึกว่าเรา ได้ยืนอยู่บนเส้นทางแห่งความดีงามตลอดไป นะคือหมายความว่าเงื่อนไขของทำอิบาดะห์สุขภาพถือว่าสำคัญมากทีเดียว นะครับเพราะฉะนั้น ที่ปากของมุสลิมเนี่ยจึงมีคำว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ทุกครั้งถ้าเราสังเกตนะครับอิริยาบถของมุสลิมนะกับทุกอย่างนะครับจะจบด้วยคำว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ ถ้าพี่น้องทานอาหารนะครับเริ่มจากดุอาทานพอทานเสร็จก็อัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซีอัตอามานะวะซะกอนะวะญะอะลานะมุสลิมีนใช่ไหมครับ นอนแล้วก็ตื่นมาก็อัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซีอะฮยานะบะดะมาอามาตะนาวะอิลัยฮินนุชูรใช่ไหมครับ อยากจะบอกกับพวกเราว่า คำคำนี้ มันมีความหมายที่ลึกซึ้ง และก็มันเป็นคำที่บ่งบอกถึงการรู้จัก รู้จักการตอบแทนบุญคุณต่อผู้ที่มีพระคุณต่อเรานะครับ เวลาว่างเนี่ยนะครับ หรือว่าเรื่องสุขภาพเนี่ยนะครับ เป็นเป็นเสมือน เงื่อนไขที่สำคัญมากเรื่องการทำอิบาดะห์พี่น้องจะ ละหมาดในเวลากลางคืน จำเป็นที่จะต้องมีสุขภาพที่ แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านละหมาดกลางคืนได้ไหมครับ กุมิลไลละอิลลากอลีละนิสฟะฮุอวินกุสมินุกอลีละเอาซิดะอะลัยฮิวะรัตติลิลกุรอานะตัรตีละ อายะห์นี้นะครับบ่งบอกถึง ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมละหมาดกิยามในเวลากลางคืน Dia semaya malam. Nah, kumil kumil laila illa qalila mana tak Nabi semaya banyak, ya rehat sikit. Nah, rehat sikit. Mana kata au nisfahu aw inqus minhu qalila, หรือว่า นะครับถ้าละหมาดครึ่งหนึ่งของกลางคืนหรือน้อยกว่าครึ่งหนึ่ง นะครับ ผมจะเข้ามาเรื่องนึงว่าสุขภาพเนี่ยนะครับมันมีส่วนเกี่ยวข้องกับกุมิลไลละอิลลากอลีละ นิสฟะฮุอวินกุสมินฮุกอลีละ นะครับสำคัญมากทีเดียวถ้าพี่น้องสุขภาพไม่ดีเจ็บเข่าเจ็บเอวนะครับเดี๋ยวก็มีหืดมีหอบ นะมีเอ่ออะไรครับมี โรคประจำตัวนู่นนั่นนี่เนี่ยนะครับ เราไม่สามารถที่จะยืนละหมาดในกลางคืนนานๆได้ ใช่ไหมครับ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ด้วยสุขภาพของท่านที่แข็งแรงตลอดนะครับท่านสามารถที่จะยืนละหมาด อย่างนานๆได้ ถึงมันมีบางหะดีษว่าท่านละหมาดกลางคืนนี้ไม่ได้นอนเลยยันสว่างยันละหมาดซุบฮีเลยนะครับ ก็มีเช่นเดียวกันนั่นคือสุขภาพที่ดี พี่น้องครับ ตั้งแต่ต้นปีเดือนมุฮัรรอมที่ผ่านมานะครับมาจนวันนี้ก็เดือนที่สิบสองคือซุลฮิจญะห์ เอ่อสิบสองเดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้การดูแลพวกเรา ทรงให้โอกาสกับพวกเราได้เป็นคนที่ดีต่อพระองค์ ได้ สัมผัสถึงเนียมะห์ ที่งดงามที่อร่อยจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่นะครับ เป็นสิบสองเดือนที่ถ้าเราคิดจะตอบแทนอัลลอฮฺตะอาลาด้วยสิ่งของเนี่ยนะครับเราตอบแทนท่านไม่หมดหรอกครับเพราะว่ามันมากมายเหลือเกิน แต่คำว่าอัลฮัมดุลิลละห์เนี่ยจะเป็นอีกคำหนึ่งที่จะมาทดแทน ในสิ่งเหล่านั้นได้เพราะฉะนั้น เเราจึง ในปลายปีเนี่ยนะครับนะ อยากให้พี่น้องได้ คิดใส่ใจตัวเองว่าจะหมดปีแล้วเนี่ยนะครับ เราจะทำอะไรกับตัวเองบ้างถึงแม้ว่าโดยหลักการแล้วไม่มีการเฉลิมฉลองในวันสิ้นปีหรือขึ้นปีใหม่นะครับไม่มีการ กินเลี้ยงไม่มีในสิ่งเหล่านั้นนะครับแต่เพื่อเป็นการระลึก เพื่อเป็นการ ปลุกจิตสำนึกของตัวเองถึงเนียมะห์ที่อัลเลาะห์ให้เรามาในอดีตในต้นเดือนต้นปีจนถึงเดือนในมุฮัรรอมจนถึงปลายปีเนี่ยนะครับ เรายังคงมีสุขภาพที่ดียังคงได้รับทานอาหารด้วยความสมบูรณ์ด้วยความรสชาติที่อร่อย หูยังได้ยินตายังมองได้เห็นปากยังพูดได้แล้วก็ยังทุกอย่างยังโอเคเนี่ย มันคือเนี่ยมาที่เราควรที่จะตอบแทนอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยเช่นเดียวกัน เป็นบทเรียนนะครับหรือเป็นเสมือนสิ่งหนึ่งที่ จะบอกกับพระองค์อัลเลาะห์ตะอาลาว่าเรายังคงอยู่ในเส้นทางการขอบคุณต่อพระองค์อยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวอินชาอัลลอฮ์ตะอาลาเพราะฉะนั้น สุขภาพเนี่ยจึงเป็นเสมือนเงื่อนไขสำคัญเมื่อกี้ที่ได้กล่าวไปแล้วทีนี้ เราจะทำยังไงต่อไป นะครับ ด้วยสุขภาพที่เรามีในวันนี้เนี่ยนะครับ เป็นเงื่อนไขที่จะให้เรานั้นได้เป็นบ่าวที่ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราเดินหน้าต่อเลยครับพี่น้อง เดินหน้าต่อไปทำความดีต่อไปนะครับทำความดีต่อไปเพื่อที่จะได้ ให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับทรงตอบแทนละอินชะการตุมละอาซีดันนะกุม ใช่ไหมครับ เงื่อนไขของการชุกรก็คือการได้รับผลตอบแทนหรือการเพิ่มพูนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มากมายไปอีกแสดงว่าการที่จะได้มีสุขภาพที่ดีต่อไปอีกเนี่ยนะครับ จำเป็นต้องมีการขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทีนี้ขอบคุณเนี่ยก็มีหลายรูปแบบด้วยกัน เริ่มจากการกล่าวอัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีบินิอ์มะติฮิตัติมุสศอลิฮัตใช่ไหมครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อการสรรเสริญเป็นสิ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นการเราเรามอบ ตัวเอง เรามอบทุกอย่างที่เรามีในวันนี้ลิลลาฮิตะอาลาอัลฮัมดุขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราให้การสรรเสริญkita puji Allah Subhanahu wa taala semua kerja kita ni nak dia belaka lillah khah Tuhan saya mana kata hidup kita yang sempurna hari ini ni kerana apa? Tuhan hidup kita sekara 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 alhamdulillah ya. Nah, sebab itulah manusia yang sempurna ni iaitu manusia yang senantiasa lidah dia ni basah dengan syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Penting sekali hal ni. Kita nak berkesihatan, kita pasti kena syukur Tuhan banyak. Kenapa? La in syakartum la azidannakum. Nampak tu? Kalaulah kita syukur Tuhan banyak, maka Tuhan akan tambah. Kalau kita syukur dari segi kesihatan kita, Tuhan beri kita akan tambah sihat lagi. Kalau kita syukur dari segi nikmat Tuhan beri kita, Tuhan menambah nikmat kita lagi. Dan semua tu tu di la azidannakum. เป็นการบ่งบอกเป็นการย้ำนะครับ Ya kalimah la azidannakum ni dalam bahasa Arab ni ada takkid dua kalimah di situ. Dua kali takkid dia panggil. เป็นการตอกย้ำถึงสองครั้งในคำนั้นคำเดียว คำว่า la azila dapat tu nah itu kalimah takkid, lepas tu la azidannakum nun tasydid itu pun takkid sekali lagi juga. Mana kata bagi orang yang syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala ni, Tuhan akan balasan kepada dia, menambahkan kepada dia ni แน่นอน Cerak nah เป็นที่แน่นอนเลยว่าอัลลอฮ์จะทรงตอบแทนเพิ่มพูนให้กับท่านอย่างแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้น เนียมะห์ที่อัลลอฮ์ให้เรามาในวันนี้มากมายเลยครับพี่น้อง อัลลอฮฺอักบัรถ้าเราผมคิดง่ายๆเลยนี่กันว่าถ้าว่าในขวบปีที่ผ่านมานะครับพี่น้อง นำเอาข้าว ที่พี่น้องทานในแต่ละวันนี้มารวมกันนะครับ ผมไม่คิดยาวไปถึงในแรกเกิดหรอกครับเอาเป็นว่าผมคิดว่าเอาแค่ปีที่ผ่านมาก่อนแล้วกัน นะครับ เพราะว่าถ้าคิดยาวตั้งแต่แรกเกิดมาถึงวันนี้ เราทานข้าวไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยนะครับพี่น้องลองคิดดูมันจะมากขนาดไหน ใช่ไหมครับ และถ้าเรา เอาเอาเนื้อหรือเอาเอาปลาหรือเอากุ้งเอาหมึกที่เราทานไปในในใน จากอดีตที่ผ่านมาจนถึงวันนี้มารวมกันเนี่ยนะครับ ผมว่าโอ้โหมัน เต็มบ้านเลยครับมันยังไม่จุไม่จุในบ้านเรา นะยังไม่นับรวมถึงน้ำไม่นับรวมถึงเรื่องอื่นอย่างอื่นอีกมากมายที่ที่อัลลอฮฺตาลา นะครับทรงให้เรา นะครับที่อัลเลาะห์ตะอาลาประทานมาให้เราเนี่ยนะครับยังมีอีกเยอะมากมายทีเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเราวันนี้ยังไม่คิดที่จะขอบคุณต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกนะครับเพราะว่าเราก็แล้งน้ำใจเกินไปเลยแหละครับ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราคนต่ออัลเลาะห์ตะอาลาหนึ่งคือเรื่องของความการมีสุขภาพที่ดีผมมีอยากจะให้เราได้นิดนิดหนึ่งนะครับว่า สุขภาพที่ดีนะครับก็จะให้สองอย่างกับอาหารกับอาหาร ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านละหมาดกลางคืน นะครับนะ จนเท้าบวม มันมีมันมีฮิกมะฮ์อยู่ว่านบีละหมาดจนเท้าบวมเนี่ยแล้วมีนบีเจตนาแกล้ง ที่จะยืนนานหรือเปล่า หรือว่ายังไง นะครับ อยากจะเรียนพี่น้องอย่างนี้นะครับว่าท่านนบีละหมาดกลางคืนจนเท้าบวมเนี่ยท่านท่านไม่ได้เจตนาที่จะยืนให้มันเท้าบวมแต่ ด้วยรสชาติของการละหมาดกลางคืนที่มันอร่อยเนี่ย ทำให้ท่านลืมตัว ว่าการยืนนานเนี่ยร่างกายมันทนแบกรับน้ำหนักไม่ไหวเท้ามันก็จะบวม ด้วยความอร่อยของการอยู่ในอิบาดะห์ ในละหมาดจนท่านลืมภาโลกภายนอกหมดเนี่ยนะครับทำให้ทำให้ ท่านยืนจนนานและก็ไม่รู้สึกเบื่อกับการยืนนานในละหมาด สุดท้าย เท้า ซึ่งท่านก็เป็นมนุษย์เช่นพวกเรานะครับเท้ามันก็รับน้ำหนักไม่ไหวพอยืนนานครับก็จะบวมบวมเนี่ย การที่ท่านเท้าบวมด้วยการยืนละหมาดนานๆของท่านเนี่ยนะครับ เราเห็นนัยยะตรงนั้นเนี่ยหลายอย่างด้วยกัน หนึ่ง ท่านละหมาดกลางคืนเนี่ย รู้สึกอร่อย ได้สัมผัสถึงเนี่ยมาได้สัมผัสถึงรสชาติฮะลาวะตุลอีมาน ในละหมาดนั้นนะครับทำให้ท่าน จะละหมาดนานๆอยู่ในละหมาดตลอดไปเรื่อยๆนะครับได้คุยกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ อยู่ในห้วงบรรยากาศที่อยู่กับความดีงามในละหมาดนะครับจนลืมถึงภาวะโลกภายนอกมันจะเป็นอะไร นะครับนั่นคืออันที่สองเนี่ย จิตใจท่านก็จะมีความสงบเพราะมันสงบเนี่ยนะครับ ปัญญามันก็จะเกิดอีหม่านมันก็จะเพิ่มพูนนะครับการหอมความหอมหวานฮะลาวะตุลอีหม่านก็จะมา กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านจึงมีความสุขมีความสุข กับการได้ลุกขึ้นมาละหมาดในเวลายามค่ำคืนมีความสุขกับการได้การมีสุขภาพที่ดีที่สามารถตอบสนองละหมาด ยาวนานได้ในเวลากลางคืนกุมิลไลละอิลลากอลีลา นะครับ อัมมาชาอัลลอฮ์นั่นคือการมีสุขภาพที่ดีที่ที่เป็นเงื่อนไขสำคัญการทำอิบาดัตนะครับการถือศีลอดก็เช่นเดียวกันครับถ้าเรามีโรคประจำตัวโรคกระเพาะบ้างโรคความดันบ้างโรคนู่นนั่นนี่นะครับ เราก็จะ ถือศีลอดในสภาวะที่ มีความภาวะพะวงกับสุขภาพของตัวเอง ซึ่ง ก็น่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่า การที่เราพะวงต่อสุขภาพและทำให้เรารู้สึกว่าเราเราเซียมนะครับมันเป็นเซียมที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสมบูรณ์ในเรื่องของผลบุญเท่าไหร่เยอะๆtak serupa tu. Orang yang sihat molek ia buat ibadat ni, ia rasa sedap lah kau ibadat dia. Ada pun orang yang ada penyakit, darah tinggi lah, lengah lah, kau lah, buah pinggang lah, gapo lah, semua. Kita buat ibadat ni, kita rasa tak sempurna ibadat kita. Kenapa? Kesihatan kita tu kurang. Nah, kita kurang di situ. Maka bab kesihatan, bab kesihatan sini ni, ia sakup ia sakup banyak perkara. Nah, มันมีส่วนสัมพันธ์กับหลายเรื่องด้วยกันนะครับ อย่างเช่นเรื่องอาหารการกิน เรื่องการพักผ่อน เรื่องวิชาความรู้ เรื่องของนะจิตใจสุขภาพจิตเหล่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะแต่หลักๆองค์รวมแล้วเนี่ยนะครับพี่น้องครับ จากต้นปีมุฮัรรอมจนถึงสุญญะเนี่ยพี่น้องถามตัวเองว่าวันนี้เราขอบคุณอัลลอฮ์หรือยัง Kita terima kasih Tuhan, syukur Tuhan kepada hari ini. Dengan nikmat itu banyak pada kita hari sampai hari ini ni bukan tamada tu, bukan tamada tu. Nah, sebab itulah kena syukur Tuhan semua-semua. Nabi lagi ya syukur Tuhan. Nah, ya peseng tu peseng kata dengan mulut dan peseng ya buat นะครับทีนี้การชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับมันมีหลายรูปแบบเมื่อกี้ได้กล่าวไปแล้วนะการกล่าวแล้วก็การกระทำการกระทำที่บ่งบอกถึงการขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับก็เป็นการชุกรชนิดหนึ่งเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นการมีสุขภาพที่ดีเนี่ยมันจะมีผลกับการปฏิบัติตนเรื่องอิบาดะห์ใช่ไหมครับพอมันมีผลเนี่ยนะครับคุณภาพของอิบาดะห์มันจึงมีส่วนเกี่ยวข้องกับสุขภาพเนี่ยนะครับเป็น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 เรียกเป็นชุดเดียวกันเลยชุดเดียวกันเลยนะครับ Maka tak peliklah kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ia berpesan kepada kita katanya sebelum tidur ni jangan makan apa. เข้าใจนะครับท่านจึงสั่งว่าก่อนนอนเนี่ยไม่ควรทานอาหารหนักเพราะว่าอะไรมันจะเป็นมีผลกระทบกับการลุกขึ้นมาละหมาดเกียมในเวลากลางดึกแสดงว่าการทานอาหารก่อนนอนเนี่ยนะครับไม่ใช่สุนนะห์นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีจะไม่ทานเพราะท่านจะมีหัวใจที่มุ่งจดจ่อไปที่การละหมาดลุกขึ้นมาละหมาดในเวลากลางคืนให้ความสำคัญกับการละหมาดเกียมในเวลาตะฮัจญุดในเวลากลางคืนการที่การที่ท้องเราว่างก่อนนอนเนี่ยนะครับจะทำให้เราลุกขึ้นมาละหมาดในเวลาดึกเนี่ยมันจะง่ายกว่าท้องที่อิ่มแสดงว่าสุขภาพเนี่ยนะครับมันมีส่วนกระทบนะมันมีผลหลายอย่างมากเลยก็อ่านกุรอานก็เช่นเดียวกันครับพี่น้องลองเทสตัวเองดูก็ได้ครับว่าถ้าเราทานอาหารอิ่มแล้วไปอ่านกุรอานนะครับกับท้องว่างแล้วอ่านกุรอานเนี่ยอรรถรสของกุรอานที่ได้มาจะแตกต่างกันนั่นอันที่หนึ่งอันที่สองอันที่สองครับ เขาเรียก ความกระชุ่มกระชวยของร่างกายเมื่ออ่านกุรอานก็จะแตกต่างกันด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็อันที่สาม เรารู้สึก ถึงความผูกพันกับกุรอานก็จะไม่เหมือนกัน ท้องที่ว่างเนี่ยนะครับ จะมีความผูกพันมากกว่า จะสัมผัสรู้สึกได้ถึงสิ่งที่เป็นกลิ่นไอของความหมายกุรอานได้มากกว่า เพราะว่า ร่างกายที่มีความพร้อมที่จะรับมันมันสูงกว่าแต่พออิ่มเนี่ยร่างกายเนี่ยนะครับจะขาดสมาธิ จะมีส่วนหนึ่งร่างกายจะไปดูแลอาหารจะไปย่อยกระเพาะอาหารจะไปทำงานอย่างอื่นจนทำให้สมาธิบางครั้งมันก็จะไม่ไม่เหมือนกับท้องที่ว่าง แสดงให้เห็นว่าในอิสลามเนี่ยนะครับ การที่เราจะทำหนึ่งอิบาดะห์เนี่ยต้องคิดหลายเรื่องมาผสมผสานแล้วก็ให้มันเกิดหนึ่งอิบาดะห์ ที่มีความสมบูรณ์อัลฮัมดุลิลลาห์ วันนี้นะครับ เรา พยายามที่จะ นำตัวเองเข้าไปสู่กระบวนการเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ หนึ่งกว่าปีที่ผ่านมาอัลฮัมดุลิลลาห์ อัลลอฮ์ยังคงดูแลพวกเรา ใช่ไหมครับยังคงดูแลพวกเรายังคงดูแลทุกเรื่องที่เรามีด้วยความสมบูรณ์อย่างดีเยี่ยมที่สุด นะครับ มันเป็นเสมือน การให้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะบอกเราว่า เราท่านก็รอการการโต้ตอบรอการ รำลึก การชุกูรจากมนุษย์เช่นเดียวกันเพื่อเราจะได้นะครับจะได้เป็นการโต้ตอบระหว่างอัลลอฮฺตะอาลากับเราเนี่ยมันเป็นแค่คุยในภาษาเดียวกัน รู้กันว่าในเมื่ออัลลอฮ์ให้เรามาในสิ่งต่างๆเหล่านี้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์เนี่ยนั่นแสดงว่าเราซึ่งเป็นบ่าวเนี่ยก็ต้องแสดงออกถึงการขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สมบูรณ์เช่นเดียวกันวิสุปสุตุยุกะละฮ์kita pun Mungkin kata tu heavy semata, tu heavy kita pun timur timur, tapi mulut ada buat perkara. Mulut pun senyap. Lepas tu hak lebih-lebih lagi nya kepada orang yang buat benda maksiat lagi. Allah, la haula wala quwwata illa billah. Eh, tu heavy nikmat dia boleh tengok mata, telinga boleh dengar, mulut boleh kecek, hati boleh mikir, kaki boleh jalan, semua tangan boleh kerja semua, tapi nilai dia buat semua kerja tu tu bukan pergi ke jalan syukur Tuhan dak. Nah, kadang buat benda maksiat, jalan gigi buat benda maksiat, tengok benda maksiat, dengar benda maksiat, kecek benda tak baik. Apa kita syukur Tuhan? Tak ada. เป็นการเรียกว่า ไม่ต่างไปจากคนที่เนรคุณต่อ ผู้สร้าง นะครับที่ให้เรามาทุกอย่างในวันนี้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ อัลลอฮฺอักบัร sebab itulah kita hari ini nah ตราเช็คkita sendiri dulu. ผมอยากจะเรียนพี่น้องอย่างนี้ว่าการขอบคุณต่ออัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยครับทำได้หลายอย่างทำได้หลายรูปแบบนะครับ ขอเสนออีกรูปแบบหนึ่ง เรามาลงมานั่งนะครับแล้วก็มานั่งเปิดหนังสือสมุดสมุดแล้วก็เรามานั่งลองคิดลองเขียนนะครับ วันนี้เราทำอะไรบ้าง นะครับ เริ่มจากสิ่งที่ไม่ดีก่อนแล้วกัน หนึ่งตื่นเช้ามาทำมาหนึ่งอย่างสองอย่างสามอย่างสี่อย่างห้าอย่างจนเราเข้านอน มานั่งติ๊กมานั่งขีดนะครับวันนี้คุยเรื่องคนอื่นหนึ่งอย่างวันนี้ละหมาดสายหนึ่งอย่างวันนี้เอ่อ เอ่อไปดูสิ่งที่ไม่ดีอีกหนึ่งอย่างพวกเขียนลงไปนะครับ การที่เรามานั่ง ร้อยเรียงคำหรือสิ่งที่เราทำไม่ดีในแต่ละวันเนี่ย มันจะเป็นการบอกตัวเองว่า วันต่อไปสิ่งนี้เราทิ้งมันได้ เป็นการลดนะครับการลดสิ่งที่ทำบาปนั่นคือการชุกุรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นเดียวกัน อัลฮัมดุลิลลาห์เพราะฉะนั้นแต่น้อยคนที่จะคิดเรื่องเหล่านี้นะครับเรามักจะเข้าข้างตัวเองเรื่องของความดีงาม เราเป็นคนดีเราทำแต่ความดีเราช่วยเหลือผู้อื่นเราโน่นนั่นนี่ทำแต่เราลืมไปว่ามันมีอีกมุมมองหนึ่งที่จะมาสอนเรา Ya kita cara tengok nak bagi kita sendiri ni, you kena you kena dua lah. Lek benda baik baik kita apa kita tulis benda baik tulis lagi. Tapi lek jahat kita tulis juga untuk nak mari baiki. Nah, kalau lah hari ni kita buat jahat lima perkara misalnya. Bah kita tulis, oh, lima perkara ni ni. Kalau esok kita boleh royak dah. Kita boleh buat program lalu dah katanya. Hak ningsa ni kita boleh berhenti esok. Ha, ya tinggal empat lah. Bertinggal empat ni kita cek-cek tengok pak ning ni boleh jadi esok pula tu. Kita boleh tinggal so lagi. Walusa tinggal tiga dah so kita. Ni kebukan pesening ni untuk nabi kita ni hisab atau cek kita sendiri. เป็นการตรวจสอบตัวเองโดยผ่านกระบวนการเขียน และก็เป็นการเป็นการเรียกว่าเป็นการวิจารณ์ตัวเองนะครับแล้วก็พยายามหาจุดที่จะให้เรานั้นลด การทำบาปให้มันน้อยลงทุกวันทุกวันทุกวันอัลฮัมดุลิลละห์นั่นคือส่วนหนึ่งเป็นการชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะเพราะฉะนั้นนะครับในหนึ่งปี ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเรามีบาปกันพอสมควร ทั้งผมเองทั้งพี่น้องนะครับ เราหนีกันไม่พ้นหรอกครับเรื่องบาปเราไม่ใช่ไม่ใช่คนที่มาซูม ไม่ใช่คนที่บริสุทธิ์นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เป็น แนวทางหรือเป็นทางออกให้กับเราคือการตอบะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับ ในช่วงที่กระผมและพี่น้องยังมีสุขภาพที่ดีอยู่เนี่ยนะครับ การรำลึกถึงอัลลอฮฺตะอาลาการขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นความจำเป็นนะครับ เป็นสิ่งที่เราควรจะมาไตร่ตรองมาคิดหาวิธีการร่วมกันเพื่ออะไรครับ เพื่อการก้าวเดินไปสู่บ่าวที่ซอและห์อัตวะซอลิฮะ นะครับนะเราขอบคุณตาตาด้วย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 เนี่ยด้วยประการเมื่อกี้นะครับด้วยสุขภาพที่ดีนี่เลยครับนี่คืออันที่หนึ่งเมื่อกี้ที่บอกที่บอกไปนะครับ ดังนั้น อยากจะให้เรามีสุขภาพดีต่อไปเนี่ยก็ต้องขอบคุณต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และก็ สุขภาพเนี่ยก็เป็นดาบสองคม ใช่ไหมครับ การมีสุขภาพที่ดีก็เป็นดาบสองคม มีหลายคนนะครับใช้ไปไม่ถูกที่ถูกทาง และก็ถูกไม่ถูกเวลา นะครับเเราใช้สุขภาพที่ดีไปเพื่อการทำร้ายตัวเอง ใช่ไหมครับไปเพื่อการทำร้ายผู้อื่น ไปเพื่อการ ทรยศต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้เราไม่ต้องการนะครับไม่ต้องการให้เราให้ตัวเราเองนี่อยู่ในสภาพอย่างนั้น เพราะว่าคนที่มีสุขภาพดีก็เช่นเดียวเมื่อกี้นะครับเขาทำความชั่วได้เต็มที่เช่นเดียวกัน ใช่ไหมครับเขาจะ ต้นชิงวิ่งราวหรือว่าทำอะไรต้องมีสุขภาพดีครับถ้าขาหักเป็นโรคหืบหอดหืบนะครับโรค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  หอบเนี่ยนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะ ทำชั่วได้ เหมือนคนที่สุขภาพดีเพราะฉะนั้นในดาบสองคมเราพยายามเอาคมที่ดีเนี่ยเอามาใช้กับตัวเราให้มากที่สุดอินชาอัลลอฮฺตะอาลาเพื่ออะไรครับ เพราะว่าเรายังต้อง เดินทางไปอีกโลกหนึ่งไงครับ เราไม่ได้อยู่อยู่แค่โลกนี้เราไม่ได้หยุด ป้ายบัสสต็อปอยู่ที่โลกนี้ อันนี้แค่ชั่วคราว นะครับอัลเลาะห์ให้เรามาครอบครองสิ่งของเหล่านี้ที่นี่แค่ชั่วครั้งชั่วคราวประเดี๋ยวประดาวแค่นั้นเองนะครับไม่ ไม่ได้ให้เรามาอยู่ที่นี่นานไม่ได้ให้มาสร้างบ้านอย่างถาวรที่นี่ แค่มาพักอยู่ใต้ร่มไม้ชั่วคราวเพื่อเดินทางต่อไปอีกสถานีหนึ่งซึ่งมันถาวร เพราะฉะนั้นเราอย่านะครับเราอย่าสร้างบ้าน ในปั๊มน้ำมันที่มาหยุดแค่เติมน้ำมันไม่ใช่อย่างนั้น นะปะเราะนะซุปเปอร์กิตมุซาเฟเหมือนการเดินทางนะของเรานะครับ การเดินทางใช้รถก็ต้องใช้รถครับ แล้วแวะปั๊มน้ำมันเพื่อเติมน้ำมันนะครับ ก็นั่นแหละครับดุนยา เราแวะมาดุนยานี่เพื่อจะเติมน้ำมันเติมพลังเติมความดี เป้าหมายคือไปข้างหน้าต่อนะครับ นะไปข้างหน้าต่อซึ่งเป็นเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้แล้ว เพราะนั้น เวลาแวะเติมน้ำมันเนี่ยครับเราอย่าคิดจะสร้างบ้านที่ปั๊มน้ำมันไม่ได้ครับ ก็ให้เราหยุดแค่ชั่วคราวเพื่อเติมน้ำมันแล้วก็เข้าห้องน้ำล้างหน้าล้างตาจบแค่นั้นเอง เนี่ยตุยล่ะdiปั๊มminyak tu Buat rumah diปั๊มminyak dak bukan ไม่ใช่ นะครับไม่ใช่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นในเมื่อ อัลลอฮฺตะอาลาทรงบอกชัดเจนในสิ่งเหล่านี้ให้เราได้ตระหนักอยู่ทุกเวลาในสิ่งเหล่านี้เนี่ย นะครับเพื่อที่อะไรครับเพื่อที่บ่าวที่ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะได้ไม่ต้องอะไรครับจะได้ไม่ต้องหลงผิดหรือคิดนอกประเด็นออกเหล่านี้ไปหรือคิดที่จะทำสิ่งที่เกินเหนือคำสั่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้เพราะฉะนั้นจงช่วยกันวันนี้นะครับเราอย่าสร้างบ้านที่ปั๊มน้ำมันแต่สร้างบ้านให้มันถาวรในเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้ข้างหน้า นะครับเราแวะก็เติมได้ครับน้ำมันในวันนี้แล้วก็ล้างหน้าล้างตาให้สดชื่นให้สะอาดเข้าห้องน้ำนะครับให้ให้สบายตัว นะครับ Hak gapo tu hai suruh kita, kita buat hari ni.
ทำไปเลยครับ เพราะว่าเพราะว่าเราจะทำอย่างอื่นไม่ได้นะครับ ไม่ได้ สิ่งอะไรที่อัลลอฮ์ให้เราได้ทำสั่งให้เราทำให้เราทำไปเลยครับเต็มที่ไปในสิ่งเหล่านั้น เพราะมันจะเป็นคำตอบ หรือมันจะเป็นเสบียงที่สำคัญ ให้กับเราเมื่อถึงเป้าหมายปลายทางที่ข้างหน้า เสบียงตัวนี้แหละครับ จะไป ยื่นต่อหน้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นสักขีพยานเราในวันนั้น ให้ได้รับถ้วยหรือได้เข้าสวรรค์อัลลอฮ์ตะอาลาอย่างแท้จริงอินชาอัลลอฮ์ตะอาลานะครับนั่นคือเอ่อสิ่งที่ขอบคุณอัลลอฮ์ตะอาลานะครับ อย่างแรกคือการมีสุขภาพที่ดีอินชาอัลลอฮ์ตะอาลาเลยกันนะครับแล้วก็คิดว่าเราจะได้พบกันใน การชุกรในหัวข้อที่สองนะครับในวันถัดไปครับอินชาอัลลอฮ์ตะอาลาสำหรับวันนี้ก็ผม ก็ขอจบไว้เพียงนี้ก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์